สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและนักเก็งกำไรทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมผู้ดำเนินรายการช่อง YouTube Technical Channel และ Facebook มือใหม่ฝึกดูกราฟ วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอหุ้นเด่นทางเทคนิคที่มีตัวนึงที่ผมได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั่นก็คือตัว crc เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันอีกครั้งนะครับ crc ในส่วนของ crc เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีการเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบๆในช่วงของ 31 บาทและ 29 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าในกรอบเนี้ยเป็นกรอบที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าหากว่าราคาหลุดที่ 31 บาทเมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถที่จะเก็งกำไรได้ โดยที่หากราคายืนเหนือ 31 บาทเนี่ย เป้าหมายของเราคือเอาไปขายที่ 34 บาทนะครับ โดยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า การเก็งกำไรในครั้งนี้มันเป็นการเก็งกำไรในส่วนของ ระยะกลางและระยะยาวนะครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยผม ยังไม่ค่อยได้หาหุ้นได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่ง ติดตามราคาทั้งวันนะครับ ซึ่งผมมองว่าการเล่นระยะกลางเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่น้อยลงมากว่าการเล่นระยะสั้น โดยเล่นวันต่อวันนะครับ โอเค ซึ่งแนวรับของเราเนี่ยคือ 2.85 บาท ขออภัยครับ 28.5 บาท ในราคา 28.5 บาทเนี่ย ถ้าหากว่าราคาได้หลุดช่องนี้ไปแล้วเนี่ย ผมให้ราคาสุดท้ายเลยคือ 25.4 บาท 25.4 บาทเนี่ย คือราคาที่จะรับเมื่อราคามันหลุดราคา 28.5 บาทไปแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของหุ้นตัวที่ 2 ก็คือหุ้น major หุ้น major เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือ หลังจากที่ผมได้ทำข่าวของหุ้น major ไปเนี่ย ราคาได้เปิด gap กระโดดขึ้นมาในแถวแถว 16 บาทนะครับ และได้ไปทำ high สูงสุดเนี่ย 17 บาท 10 ตังค์ ซึ่ง มันก็ยังอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิมก็คือกรอบบน 16.70 และกรอบล่าง 15.80 ตามในรูปที่ผมได้ขึ้นมา ผมมองว่าเป็นการสามารถที่จะเก็งกำไรได้เช่นเดียวกับ crc เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมมองว่าผมเทน้ำหนักให้ตัวนี้มากกว่า แต่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องติดตามข่าวในเรื่องของ การระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 2 ด้วยนะครับ เพราะว่าข่าวนี้มันอาจจะทำให้ราคาเนี่ยของเราอะ หลุดจากกรอบที่เราคาดการไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นข่าวที่แบบว่า ร้ายแรงกระทันหัน ต้องบริหารความเสี่ยงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกราฟของเราก็คือ เมื่อราคาทะลุ 16.70 และสามารถยืนเหนือ 16.70 ได้เนี่ย ผม ให้เป้าหมายในการเก็งกำไรก็คือ 18.40 บาท ก็คือคีย์กรอบบนที่มันเป็นราคาสูงสุดของราคาเก่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้น major เนี่ยผมให้เป้าหมายไปที่ 20 บาทนะครับ แต่เน้นระยะกลางนะครับ ผมขอบอกไปก่อน ก็คือไม่ใช่ซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นระยะกลางประมาณใช้เวลาประมาณสิ้นปีนี้แหละครับ ต้องมาติดตามว่าสิ้นปีนี้เนี่ยราคาจะไปถึงกรอบที่เราคาดการไว้ไหม ส่วนแนวรับเนี่ยคือ 15.80 ถ้าหากว่าราคาหลุด 15.80 เนี่ยมีโอกาสที่จะปิด gap นะครับ ซึ่ง gap เนี่ยมันกว้างมาก ถ้าหากว่ามันปิด gap ได้เนี่ยราคาจะลงไปถึงที่ 14.80 เลยนะครับ และเราอาจจะมาเจอกันที่ 14 บาทเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว irpc นะครับ irpc เนี่ยสามารถที่จะหาเป้าหมายราคาง่ายๆ โดยใช้ หลักของ Fibonacci หรือบางคนก็เรียก Fibonacci นะครับ ซึ่ง การ ขออภัยครับ ซึ่งการวิเคราะห์โดยใช้ตัวเลขเนี้ยมันจะทำให้ผู้คนที่วิเคราะห์แบบเราเนี่ยสามารถเห็นกับแบบที่เราเห็นได้นะครับ นั่นก็คือ ราคาเนี่ยอยู่ในแนวรับของ Fibonacci ที่ 50% ในราคาที่ 2.44 บาทนะครับ โดยราคาเนี่ยโดยวันนี้ปิดที่ 2.46 ซึ่งผมมองว่ายังไม่น่าเข้านะครับ ถ้าหาก แต่พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีการ rebound ขึ้นมานิดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันได้มาแตะแนวรับแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดไปได้ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าถ้าจะหลุดเนี่ยผมให้ราคาไปที่ 61.8% ของเลขฟิโบนัชชีหรือว่า 2.28 บาท ซึ่งราคา 2.28 บาท ถ้ามาถึงเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าเล็งๆยัดไปเลยก็สวยอยู่นะครับ อาจจะทำกำไรได้ ขายทำกำไรได้ในช่วง 2.8 และ 3 บาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ อย่างที่ผมบอกเราเอาหุ้นที่มันเป็นระยะกลางมาให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับหุ้น 3 ตัวนี้เนี่ยช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ แชร์ประสบการณ์การดูกราฟในหุ้น 3 ตัวนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำมาปรับปรุงและนำมาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ของผมด้วย ยังไงก็วันนี้มีหุ้นเด่นทางเทคนิค 3 ตัวนี่นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมมีหุ้นตัวไหนมาอีกเนี่ย อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าต่อไป โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่มีสิ่งที่เสี่ยงกว่าการลงทุนนั่นก็คือ การที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำมาลงทุนนั่นเอง ขอให้เพื่อนๆโชคดีทำกำไรได้ครับ เทรดอย่างมีสติ ลงทุนอย่างระวัง แล้วนั่นแหละครับ ชัยชนะจะเป็นของเรา สวัสดีครับ